สัญลักษณ์ของพลมารีที่เราเคยเห็นโดยทั่วไปเขาเรียก vexillum vexillum นี้องค์ประกอบที่สำคัญก็คือโลก นะโลก โลกทั้งมวลก็คือ ขบวนการของคณะพลมารีเนี่ยเขาเรียกว่าขบวนการคฤหัสถ์นะครับ มี มีความศรัทธาภักดีต่อแม่พระ อยู่ทั่วโลกนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับโดยภายภายใต้ร่มธงอันนี้เขาเรียกว่าร่มธงของพระนางมารี ก็คือความเชื่อความศรัทธาที่เกี่ยวข้องกับขบวนการของแม่พระซึ่งแม่พระเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นแรงดลใจของคณะนี้นะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การดลใจของพระเป็นเจ้าผ่านทางพระจิตเจ้า นั้นหัวธงนะครับหรืออาวุธที่สำคัญก็คือองค์พระจิตเจ้านะครับซึ่งเป็นแรงบันดาลใจทั้งหมดของขบวนการหรือคณะพลมารีนี้นะครับ
พลมารีมีอยู่ก่อน นะคะคุณพ่อเดราตอเร่ ที่เป็นผู้ตั้งคณะ พระแม่มารีนะคะ ก็ได้นำพลมารีเข้ามา แต่ไม่ได้เป็นทางการ ท่านก็ได้พยายามที่จะ เผยแพร่ จิตอารมณ์ของพลมารี แล้วก็คู่มือก็พยายามทำเพื่อจะให้ คนไทยทราบว่า พลมารีเนี่ยมีกำเนิดที่ไหนอย่างไร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นี้ซิสเตอร์ลินเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็ ผู้ใหญ่ก็บอกว่า ให้ ให้ซิสเตอร์เนี่ยค่ะ ช่วยดูแล พาไปที่ต่างๆเพื่อต้องการจะมาตั้งคณะพลมารีอย่างเป็นทางการ ทีนี้งานพลมารีนั้นก็คือ การ ที่จะทำให้ เป็นกองทัพของแม่พระ พลมารีนะคะมีแม่พระเป็นแม่ทัพ และพวกเราก็อยู่ในกองทัพนี้ เมื่อมีกองทัพเราก็จะต้องมี มีสมาชิกที่เราเรียกพลมารี แม่พระนี้คือผู้ที่ เป็นสตรีผู้ที่ พระเป็นเจ้าบอกว่าเป็นสตรีแห่งพระสัญญา เพื่อจะเหยียบหัวงูซึ่งเป็นปีศาจ ที่ล่อลวงมนุษย์ เพราะฉะนั้นกองทัพแม่พระนี้ก็คือกองทัพที่ ต่อสู้กับกองทัพของปีศาจ เวลานี้เราก็เห็นว่า ผีปีศาจทำงานหนักมากเลย นะคะเป็นยุคของ พระศาสนจักรถูกทำลายอย่างที่สุด เพราะฉะนั้นงานของปีศาจนั้นคืออะไรคะ คือการทำให้ คนแตกแยก เพราะฉะนั้นที่ใดมีการแตกแยก ที่ใดมีความ จองหอง ก็เป็นงานของปีศาจ ที่พวกเราพลมารีจะต้อง พยายามที่จะให้ งานของปีศาจนั้นน่ะ ได้พ่ายแพ้ไป เพราะว่า แผนการของพระเป็นเจ้านั้นที่ให้พระเยซูเจ้าลงมาบังเกิด เป็นพระผู้ไถ่ คือจะต้องไถ่บาปมนุษย์ ฉะนั้นเราก็จะเป็นผู้ที่ ช่วย มนุษย์ในการไถ่บาป
พวกเขาเองจะต้องทำงานเมตตาจิตนะครับเมตตาจิตมันมีอยู่สองอย่างนะครับเมตตาฝ่ายจิตกับเมตตาฝ่ายกายนะครับเมตตาจิตของเขาเนี่ยนะครับถูกกำหนดในคู่มือ เอาไว้ว่าพวกเขาต้องสวดภาวนาอยู่สม่ำเสมอนะครับและสวดภาวนาบทที่สำคัญของคณะพลมารีก็คือ ภาษาไทยเขาแปลมาว่าบทสายสัมพันธ์หรือบทกาเตนานะครับเพื่อจะหลอมจิตใจของพวกเขานั้นให้อุทิศตนซึ่งผ่านทางการสวดภาวนา ตามแบบบังคับของคณะพลมารีนะครับแล้วก็ประการที่สองคือมีความเมตตาฝ่ายจิตอันนี้คือ สัญลักษณ์นะครับภายใต้องค์ประกอบของคณะพลมารีซึ่งเราเห็นผ่านทางนะครับสัญลักษณ์ที่เรียกว่าการจัดองค์กรนะครับมีธงที่เรียกว่าแว็กซิลุม เป็นเหมือนกับ สัญลักษณ์ของทัพการจัดทัพนะครับ นะมีการแบ่งการปกครองนะครับเป็นเซนาตุสคูเรีย นะครับแล้วก็เปซิเดียมนะครับ แล้วก็จึงถือว่าบุคคลที่อยู่ภายใต้นะครับการจัดทัพอันนี้นะครับเขาเรียกว่าสมาชิกพลมารี นั้นพระนางมารีเนี่ยนะครับมีลักษณะของการอุทิศตนโดยผ่านทางพระจิตเจ้าตั้งแต่วันแรกที่พระนางมารี ทรงทราบว่าพระนางได้ทรงครรภ์ด้วยเดชะพระจิตนะครับพระนางก็เลยเสด็จไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธนะครับรูปแบบอันนี้ทำให้คณะพลมารีเนี่ยนะครับมองเห็นว่ารูปแบบการพัฒนาชีวิตฝ่ายจิตต้องเกิดขึ้นผ่านทางรูปแบบของการภาวนา ก็คือการติดต่อกับพระเป็นเจ้าที่พลมารีใช้บทภาวนาที่เรียกว่าสายสัมพันธ์หรือกาเตนานะครับในการเชื่อมโยงสมาชิกเข้าหากันและถือว่าเป็นหน้าที่ ของพลมารีต้องภาวนาอยู่เสมอทุกๆวันนะครับแล้วก็การทำตนให้บริสุทธิ์อยู่เสมอนะครับเขาเรียกว่าการพัฒนาชีวิตฝ่ายจิตเนี่ยนะครับผ่านทางการรับศีลมหาสนิท บ่อยๆและที่สำคัญคือ คุณมารีนั้นมีหน้าที่จะต้องพัฒนาชีวิตฝ่ายจิตโดยผ่านทางการเป็นคนเพื่อคนอื่นด้วยเหมือนกัน คือการภาวนาและการไปเยี่ยมคนป่วยเมื่อก่อนเนี่ยนะพลมารีเขาจะทำงานคู่กันกับคณะวินเซนเตปอน ก็ถือว่านะการพัฒนาฝ่ายจิตของคณะพลมารีนั้นคือทำให้คนป่วยได้รับการเยี่ยมเยียน นะครับคนขัดสนก็ได้รับการบรรเทาทุกข์นะครับแต่ว่าปัจจัยเกิดขึ้นกับคณะวินเซนเตปอนวินเซนเตปอนก็จะให้นะให้อาหารให้ปัจจัย ให้สิ่งที่ขาดแคลนนะครับคณะพลบุรีกับวินเซนเตปอนจึงทำงานคู่กันเพื่อพัฒนาหรือเพื่อช่วยเหลือหรือเพื่อกระทำตนให้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นภายใต้อุดมการณ์หรือจิตอารมณ์ของคณะนะครับ
คริสตชนทุกคนเนี่ย คือผู้แพร่ธรรม เรา พลมารีก็ต้องสำนึก ว่าเราจะ สร้างสรรค์ ได้โดยการใช้ วาจาของเราที่จะช่วยเขาให้อยู่ในความจริงให้เขาเห็นความจริง แล้วก็ให้เขาเห็นสิ่งที่ทำไม่ถูกต้อง และช่วยให้เขารอดพ้น พลมารีก็ทำงานที่จะให้มนุษย์ได้รอด การที่จะช่วยมนุษย์ให้รอดนั้นก็ไปเยี่ยมเขา ไม่ได้หมายความว่าทุกบ้านที่เราไปเยี่ยมนั้นเป็นคนบาปไม่ใช่ การเยี่ยมนั้นก็เพื่อต้องการจะให้ข่าวดีกับเขาด้วย และถ้าเผื่อเราเห็นเขาไม่ยอมรับอะไรเนี่ยเราก็จะได้ช่วยเขาให้อยู่ในทางที่ถูกต้อง
ในในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับ เป็นปีที่คณะพรหมรีได้ก่อตั้งมาครบรอบ หนึ่งร้อย ปีด้วยกัน แล้วเราก็ได้พยายามเตรียมงานล่วงหน้า ประมาณ สามสี่ ปีล่วงหน้ามาแล้ว คราวนี้พอเรามาเจอโควิด เพราะฉะนั้นการเตรียมงานอะไรต่างๆของเรานะครับ ที่เราอยากจะทำโครงการอะไร โครงการเหล่านั้นนะครับ ต้องระงับไปทั้งหมดเลย เพราะงั้นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้นี่ก็คือ เราทำอย่างไรจึงจะให้คณะพรหมรีเนี่ย สามารถในการที่เรียกว่าจะมี หวนกลับไปถึงนะครับจิตอารมณ์เดิมของคณะพรหมรี สิ่งนั้นก็คือการเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน โดยอาศัยการสวดภาวนาและการทำกิจศรัทธาต่างๆเป็นหลัก เพราะงั้นในระหว่างปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีโครงการหนึ่งเราเรียกว่าโครงการ สิบสอง ปีนะเพื่อมุ่งสู่ร้อยปีของคณะพรหมรี ซึ่งหมายความว่าใน แต่ละเดือนนั้นคณะพลมารีจะเลียนแบบ ชีวิตของพระแม่มารีในมุมมองที่แตกต่างกันไป แล้วก็ให้คณะพลมารีนั้นสามารถที่จะ นำเอาแบบอย่างของพระแม่มารีนั้น ไปสู่ฝูงชนหรือว่าในตัวของพลมารีเองหรือว่าภายในครอบครัวของคณะพลมารีด้วยเพราะฉะนั้นในการฉลองของเราคราวนี้ แม้ว่ามันจะขลุกขลักภายนอกแต่เราถือว่าอันนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญนะถ้าตราบใดนี้เรายังถือว่ามิสซานั้นเป็นหัวใจของทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่าร่างกายมันจะเจ็บป่วยแต่ถ้าหัวใจของเรายังดีนะเราก็คิดว่าการฉลองคราวนี้เราจะไม่ผิดหวังอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเรามีพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางเรามีแม่พระที่ช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแม้จะเกิดโควิดแม้เราจัดงานนั้นไม่มันไม่ราบรื่นแบบอดีต งานต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งภายนอกแต่สิ่งสำคัญคือต้องทำให้เรามีความมั่นใจในพระเยซูเจ้าให้มากมีความมั่นใจในความช่วยเหลือของพระแม่มารีที่พระแม่จะปกป้องพวกเราให้ปลอดภัยและผ่านภาวะที่เรากำลังประสบความยากลำบากไปได้ด้วยดี